สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำมะระทะเล แล้วก็ตำแตงไข่ต้มกินมื้อกลางวันกันนะคะทุกคน นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้เลยนะคะ นี่กุ้งปลาหมึกมะระ ไว้ยำมะระทะเลนะคะ แล้วก็ตำแตงไข่ต้ม ก็จะมีแตงไข่ อันนี้เราก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาปลาหมึกลงไปลวกเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปลวกนะคะ อันนี้ลวกของทะเลพอสุกแล้วนะคะ เราก็ตักออกมานอกน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่เดือดแล้วเหมือนเดิมก็เอาไข่ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอสักพักหนึ่งเราก็จะมาตำน้ำยำกันเลยนะคะ นี่นะคะพริกเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ตำพริกเลยค่ะตำพริกให้แหลกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกปรุงน้ำยำกัน ตำพริกไว้เลย เราก็จะเผ็ดประมาณนี้นะคะ นี่นะคะตำพริกแหลกแล้วเราก็จะมาตักใส่ชามยำเพื่อมาปรุงรสกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เผ็ดอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ประมาณนี้ใส่ชูรส แล้วก็เราจะใส่น้ำขามเคี่ยว น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาก็กะเอานะคะ ทุกคน เรากินครบทุกรสเลย เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน นี่ก็บีบมะนาวใส่กัน บีบมะนาวใส่ไปตามความชอบเลยนะคะ ทุกคนนี้บ้านเราก็จะทานรสจัดเหมือนกัน นี่ก็มาคนๆให้เข้ากันนะคะ คนคนคนไปค่ะ คนไปเรื่อยๆ สีน้ำยำเราเป็นไงคะ สีสันน่าทานไหมทุกคน นี่ก็จะใส่กุ้งปลาหมึกที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่หอมแขก ก็ใส่มะระที่เราหั่นเอาไว้นะคะ นี่ เมื่อก่อนคนไม่ทานมะระนะคะ แต่พอกินเมนูนี้แล้ว ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใส่มะระลงไป แล้วก็มาเสร็จแล้วก็มาตักใส่จาน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งเมนูของเรา นี่น่าทานไหมคะทุกคน อันนี้นะคะ เสร็จแล้ว บอกเลยมะระกรอบมาก ขมไม่มากค่ะ ทานง่าย อร่อยค่ะ ใครได้กินเมนูนี้แล้วลองนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ แซ่บเลยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน เราก็จะมาตำแตงกันต่อไปนะคะ นี้เนาะ นี่ค่ะตำแตงเราก็จะใส่พริกอยู่ 4-5 เม็ด เพราะว่าเด็กทานด้วยนะคะอันนี้ ใส่ผงนัวลงไปค่ะตำเลยค่ะ นี่ก็จะใช้พริกแห้งกับพริกสดปนกันนะคะ ก็ตำตำให้พริกแหลก เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ เรามาใส่น้ำมะขามเคี่ยว แล้วก็ใส่ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่เราก็เป็นปลาร้าที่เราต้มไว้เองนะคะ เพราะที่ร้านที่บ้านเราขายส้มตำด้วยนะคะ นี้ เสร็จแล้วเอาสากออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเกะกะนะคะ ถ่ายไม่ค่อยชัดเนาะ นี้นะคะ ก็มาใส่มะนาว แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตำๆนิดนึงให้น้ำมะเขือเทศออกมานะคะนัวๆฉ่ำๆเลยจ้านี่จ้าน้ำส้มตำเราสีประมาณนี้แล้วก็มาตับแตงใส่เลยค่ะนี่แตงเราจะใช้เป็นแตงลูกเล็กนะคะเพราะว่าเราเคยตำแล้วเรารู้สึกว่ามันกรอบดีค่ะถ้าแตงลูกใหญ่เขาจะฉ่ำน้ำเวลาตำไปสักพักน้ำเขาจะออกมาเยอะมากแล้วใช้แตงลูกเล็กแล้วเราติดใจค่ะเราก็จะใช้แตงลูกเล็กตำนะคะ นี่เขากรอบนะคะกรอบมากทุกคนใครยังไม่เคยลองนะคะนี่เอาแตงลูกเล็กมา ตำอร่อยดีค่ะกรอบดีค่ะ แล้วก็ เราตำไว้สักพักถ้าเรายังไม่ทานได้ทานอ่ะน้ำเขาก็จะไม่ออกมาเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นแตงลูกใหญ่น้ำก็จะแฉะฉ่ำมาก นี่นะคะจะใส่แตงลงไปประมาณนี้แล้วก็ใส่หลายลูกนะคะเราทานกัน 3-4 คนนะคะนี่ จ้า ตำแตงกรอบๆเลย อันนี้ เด็กๆที่บ้านเขาก็เริ่มหัดทานเผ็ดกันนะคะเนี่ย เราก็ทำเผื่อเขาด้วยนี่นะคะเสร็จแล้วก็ตำไม่เข้ากันนี่เสร็จแล้ว ตำแตงของเรา แล้วก็จะ ไข่ต้มเราก็ปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี้แล้วเราจะมาตักใส่จาน เรียบร้อย นี่นะคะเป็นยังไงคะทุกคน สีสันน่าทานไหมคะนี่ ตำแตงไข่ต้ม นี่นะคะ เราก็จะตำเยอะค่ะเด็กๆที่บ้านก็ชอบกินส้มตำกันเหมือนกันขนาดขายนะคะกินทุกวันก็กิน กินได้ตลอดส้มตำกับยำเป็นอาหารที่กินได้ตลอดกินไม่มีเบื่อเลยค่ะ นี่นะคะ จะนี่หลานสาวนะคะนี่ จะ อันนี้เราจะมา ลุยกันแล้วนะคะนี่ ยำมะระของเราบอกเลยแซ่บมากค่ะตำแตงกับไข่ต้มเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้จะเป็นลูกชายนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็ชอบกินอาหารประเภทนี้ค่ะสังเกต ถ้าเขากินอาหารกับเราได้ก็จะไม่ได้ต้องมานั่งแยกอะไรให้เขานะคะไม่ต้องมานั่งแยกทำกับข้าวหลายอย่างให้เขาหาให้เขาทาน อันนี้จะเป็นเวลาที่ช่วงเวลาที่มีความสุข เอาเด็กๆมามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมหรือเวลากินข้าวกินกับเขานะคะ นี่ช่วงนี้เด็ก เรียนออนไลน์อยู่บ้านคลายเครียด อันนี้เรา ช่วงบ่ายๆของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้หลานสาวก็จะ เริ่มทานเผ็ดได้แล้ว 4-5 เม็ดนะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะทุกคนเห็นแล้วแบบ น้ำลายไหลไหมคะ บอกเลยนะคะว่าแซ่บมาก อันนี้ใครที่ยังไม่เคยทานเมนูนี้นะคะ นี่ยำมะระ ลองเลยค่ะทุกคนอร่อยจริงค่ะ ส่วนตัวเมื่อก่อนไม่กินมะระไม่กินเลยค่ะขมแต่พอเจอเมนูนี้ไปกินง่ายอร่อย นะคะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน ขอบอกเลยแซ่บมากแซ่บจริงๆนะคะนี่ ส้มตำยำนี่กินได้ตลอดค่ะเช้ากลางวันเย็นนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนตำนั่นตำนี้ไปเรื่อย แซ่บมากค่ะ อันนี้ตอนแรกเราก็จะไม่ได้ เราก็จะพูดออกมาเลยนะคะพูดเลยแต่พอดีมาเปิดฟังแล้วเสียงใช้ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดถนนนะคะนี่ เราเลยต้องมาอัดเสียงใส่อีกทีหนึ่งนะ นี่นะคะบอกเลยแซ่บมากค่ะแซ่บมากทุกคนอร่อยมาก แซ่บนัวมาก ใครที่เกิดดูคลิปแล้วหิวนะคะ จัดเลยค่ะเมนูนี้ค่ะจัดเลย นี่นะคะตำแตงกินไข่ต้มเข้ากันมากค่ะทุกคนเข้ากันมาก นี่นะคะ อร่อยนัวจริง นัวจริงอะไรจริง อันนี้ ช่วงบ่ายๆนี้บางวันเป็นมื้อเช้าของพวกเราด้วยซ้ำนะคะเนี่ย บางทีพ่อกับแม่ยุ่งขายของลูกก็ ไม่ค่อยได้กินนะคะบางทีเขาก็กินข้าวเหนียวไก่ย่างตอนเช้าไป เราก็จะ มาพาเขากินตอนเที่ยงๆแบบ
ฝากกดติดตาม
กดไลค์
กดแชร์
ช่องแซ่บนัวครัวบ้านเราเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย